พลตำรวจโทประจวบ วงศ์สุขผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว ป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานเปิดศูนย์คัดแยกและส่งต่อผู้เสียหายระดับชาติ Thailand Victim Identification and Referral Center อย่างเป็นทางการพร้อมกับกล่าวว่า รัฐบาลไทยให้ความสำคัญต่อการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ และเป็นวาระแห่งชาติมาอย่างยาวนานต่อเนื่อง ต่อมาคณะกรรมการประสานและกำกับการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ได้ให้ความเห็นชอบต่อแผนปฏิบัติการ ว่าด้วยกลไกการส่งต่อระดับชาติ การบริหารจัดการคดี และการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ พุทธศักราช 2565 เพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ ซึ่งแผนปฏิบัติการดังกล่าวได้ยึดถึงแนวทางความเสียหายเป็นศูนย์กลาง หรือว่า Victim Centric Approach และยังได้นำเอากลไกการส่งต่อระดับชาติที่ใช้แพร่หลายในระหว่างประเทศนำมาปรับใช้ ทั้งนี้เพื่อยกระดับมาตรฐานการปฏิบัติงานด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ของไทย ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมทั้งสอดคล้องต่อหลักสิทธิมนุษยชน และกติกาสากลระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้น พลตำรวจโทประจวบยังอธิบายต่อด้วยว่ากลไกการส่งต่อระดับชาติ หรือ National Referral Mechanism NRM ที่กล่าวไปนั้น ถือว่าเป็นกลไกที่ออกแบบมาเพื่อให้เกิดความสะดวกในการปฏิบัติงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการประสานความร่วมมือการแบ่งปันข้อมูล การส่งต่อความช่วยเหลือคุ้มครองบุคคล ที่มีเหตุอันสมควรเชื่อได้ว่า จะเป็นผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์จากการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ เพื่อช่วยให้บุคคลเหล่านั้น สามารถเข้าถึงบริการการช่วยเหลือในเบื้องต้นได้ แนวคิดที่สำคัญของกลไกนี้มีเรื่องของการกำหนดระยะเวลาการฟื้นฟูไตร่ตรอง Reflection Period โดยเป็นช่วงเวลาที่ให้ผู้ต้องสงสัยว่าจะเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ ได้มีโอกาสผ่อนคลาย ทบทวนประสบการณ์ที่ผ่านมาในสถานที่ที่เหมาะสม อันจะนำไปสู่การพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีขั้นตอนการปฏิบัติงานที่สำคัญตามแผนปฏิบัติได้แก่ 1. การรับแจ้งเหตุ 2. การคัดกรอง 3. การคัดแยก และ 4. การคุ้มครอง ซึ่งในส่วนของกรุงเทพมหานคร สำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานหลักทั้ง 3 หน่วย ได้ดำเนินการและปรับปรุงอาคารศูนย์ฝึกอบรมสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองมาอย่างต่อเนื่อง และจัดตั้งเป็นศูนย์คัดแยกและส่งต่อผู้เสียหายระดับชาติ Thailand Victim Identification and Referral Center เพื่อให้เป็นไปตามแผน พลตำรวจโทประจวบแสดงความเชื่อมั่นว่า ศูนย์คัดแยกและส่งต่อผู้เสียหายระดับชาติแห่งนี้ จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการดำเนินงานตามแผนการปฏิบัติ การป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ที่รัฐบาลได้เห็นชอบให้มีประสิทธิภาพ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับนานาชาติ และองค์กรระหว่างประเทศ ที่มีต่อการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ของไทยมากยิ่งขึ้น ซึ่งรัฐบาลมีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะยกระดับสถานการณ์การค้ามนุษย์จากปัจจุบันที่อยู่ในระดับ Tier 2 ก้าวขึ้นสู่ระดับ Tier 1 ต่อไป